สวัสดีนะครับผมกับวันที่นะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผมกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สินค้าที่ยังมีเหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ตัววาเทคตัวนี้ สองพันสี่ร้อย ตอนนี้รอมารับตัวนะครับผมติดจองแล้วนะครับ เผื่อสนใจตัวไหนนะครับผมลองทักมาสอบถามได้นะครับผม ตู้กลาง ยังอยู่นะครับตู้กลางชุดนี้นะครับ เหลืออยู่สี่ใบนะครับผม พร้อมดอกใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม มิก สวยๆนะครับ ตัวนี้ สองพัน บาทครับผม ราคายังไม่รวมส่งนะครับ แหลกนี้สามารถขับ สี่คูณสี่ ได้เลยนะครับแหลกนี้ สิบแปด ข้างละสอง สิบสอง ข้างละสอง สบายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังอยู่นะครับผม Vortex อ่า หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับผม สวยๆสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับผม ขับกลางแหลม ได้สบายนะครับ ตัวนี้เป็นคราวแท้นะครับผม คราวแท้ ฝาหลังไม่มีนะครับผมฝาหลังหาย ใช้งานได้ปกตินะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ของยังอยู่ที่บางปะอินนะครับผมอยุธยานะครับ ก็เดินทางกลับศรีสะเกษ วันที่ยี่สิบนะครับผม เผื่อมีท่านไหน นัดรับ ที่บ้านได้นะครับผม วิ่งถนนสองสี่นะครับผม ตัวนี้เป็นตู้กลางนะครับผม สิบสองนิ้วเป็น เป็นฮอนโหลดนะครับผม ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ มีบาร์แขนให้นะครับสองตัว ชุดละหกใบนะครับ มีอยู่สิบสองใบนะครับผม สายคอ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สายคอ กล่องแหลมนะครับ แหลมไม้น่าจะเป็นไม้ particle นะครับผม particle ดอกเป็นของ P Audio นะครับ กล่องละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาเดินชมอีกรอบนะครับผม เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพโอเคเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอ็กซ์ แอล สองพันสองร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็วันที่ ยี่สิบ นะครับ เดินทางกลับศรีสะเกษนะครับผม ตอนนี้ของอยู่ที่บางปะอินอยุธยานะครับ สามารถนัดรับได้นะครับผม สวัสดีครับ